สิบสองน้องปอด้วยครับ นี่ นะครับสิ่งที่ น้องปอจะได้รับนะครับผมบริษัท Magnolia Quality Development Corporation นะครับมอบ Wisdom Condominium พร้อมตกแต่งมูลค่า หก ล้านบาทครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา True เอ เอฟ เจ็ด ครับ
ความรู้สึกในวันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนที่สนับสนุนพวกเรามาแล้วก็มาพบพี่ๆสื่อแล้วก็เทรนเนอร์ทุกๆคนด้วยครับดีใจมากๆเลยครับ
ใช่ครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะว่าตั้งแต่ออกจากบ้านมาก็แบบไม่ค่อยมีโอกาสแบบได้เจอครูครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่แบบได้เจอครูครบแบบเกือบเกือบทุกคนเลยครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับ
ผมผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะฮะที่ได้ร้องเพลงซิงเกิลของตัวเองเป็นครั้งแรกครับผม <laughs> ตื่นเต้นมากฮะ
ใช่ครับวันนี้มาเปิดตัวเพลงครั้งแรกครับชื่อเพลงแฟนครับครับก็ก็จะมีท่าเต้นเล็กๆน้อยๆครับให้เป็นเพลงป๊อปสนุกสนานครับอ่า
คนอื่นพูดเลย
สำหรับอัลบั้มของเรานะครับก็จะวางแผงพร้อมคอนเสิร์ตเปิดตัวอัลบั้มเลยครับในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับแล้วก็จะมีไปทัวร์ตามภาคต่างๆด้วยอ่าก็จะมีภาคแรกที่ภาคใต้ใช่ไหมครับที่ไหนครับ
ภาคแรกนะคะเราจะไปที่ภาคใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มสุราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะวันที่ หก พฤศจิกายน หลังจากนั้นเราก็จะไปที่โคราชนะคะวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall โคราชแล้วก็จบที่สุดท้ายที่อุทยานการค้ากาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ค่ะยังไงก็อยากให้ติดตามอัลบั้มแล้วก็คอนเสิร์ตนะคะเพราะว่าอัลบั้มเนี้ยเป็น สิบสอง แบบ สิบสอง เพลง สิบสอง สไตล์ในรูปแบบของพวกเราทั้ง สิบสอง คนจริงๆอะค่ะแล้วก็เราทั้ง สิบสอง คนตั้งใจ ทำผลงานนี้จะเป็นผลงานชิ้นแรกจริงๆที่ หลังจากที่ได้พัฒนาตัวเองในบ้านแล้วอะค่ะคราวนี้ก็จะออกมาเป็นเพลงแล้วว่าเออคราวนี้จะเป็นยังไงก็อยากจะให้ทุกคนติดตามรวมถึงคอนเสิร์ตด้วยนะคะคือไม่ใช่คอนเสิร์ตธรรมดาธรรมดาแน่นอนนะคะอยากให้ติดตามด้วยค่ะ
จองบัตรติดตามได้ที่ true a f dot true life dot com เลยครับเข้าไปในเว็บแล้วก็ที่ True Vision Care นะครับเบอร์
เจ็ดสองห้าสองห้าสองห้า
ครับผมศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า สอง ห้า
เจ็ดสองห้า
ใช่ครับ
แล้วก็ติดต่อเพิ่มเติมนะครับได้ที่
เอาใหม่ไหม
ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊กกิ้ง ดอทคอม
อ่าครับก็จะมีหนังสือรุ่นด้วยครับหนังสือรุ่น
ครับผม
True เอ เอฟ เจ็ด ชื่อ Teen Spirit นะครับเป็นหนังสือรุ่นที่รวมภาพความประทับใจต่างๆทั้งบนคอนเสิร์ตในบ้านแล้วก็มีถ่ายแฟชั่นของพวกเราด้วยแล้วก็ยังมีบทสัมภาษณ์เล่าถึงประวัติความเป็นมาของพวกเราตั้งแต่เด็กๆเลยอ่า
สามร้อยหน้านะฮะ
ใช่ครับเป็นภาพสีสามร้อยหน้า
โอ้โห
จริงๆครับสามร้อยหน้า
สับร้อยหน้าครับ
อยากให้ติดตามผลงานของพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหนังสือรุ่นแล้วก็ ทัวร์ในภาคต่างๆเพราะว่าทุกๆงานนะคะคือตั้งใจทำกันจริงๆแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าเห็นพัฒนาการเราตั้งแต่วันแรกก่อนเข้าบ้านจนเข้าบ้านคราวนี้ก็จะเป็นผลงานจริงๆแล้วก็อยากจะให้ช่วยกันติดตามช่วยสนับสนุนกันต่อไปด้วยนะคะ
ครับผมแล้วคอนเสิร์ตของเราจะไม่ใช่แค่การร้องเพลงเฉยๆอ่าก็ยังจะมี
เซอร์ไพรส์แน่นอน
มีแบบเป็นละครหรือเปล่าอ่า
อ่า
หรือเปล่า
ครับก็แบบจะเป็นคือแบบเพิ่มความแปลกใหม่ในโชว์ให้น่าสนใจมากขึ้นครับพวกเราก็ช่วงนี้กำลังซ้อมคอนเสิร์ตอยู่ครับก็ทำเต็มที่ครับ
อยากจะมีแฟนรักได้หรือเปล่าอยากจะมีแฟนรักได้หรือเปล่า แล้วเมื่อไรเรื่องพวกนี้ ใจได้
<laughs> มีใครอยากทานอะไรไปกันหมดเลยไปไปไป
จะขอ ขอจากหัวใจ ฝากเอาไว้แค่คนเข้าใจ จริงๆ
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป